สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา Channel Name Thailand วันนี้เรามีข่าวหลุดที่น่าตื่นเต้นมากเกี่ยวกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Fiat กับ สองพันยี่สิบหก Fiat Toro ที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงในวงการยานยนต์ ซึ่งจากภาพหลุดและข้อมูลเบื้องต้นที่ได้มาทำให้เราพอจะเห็นภาพรวมของรถรุ่นนี้ได้ชัดเจนพอสมควร เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Fiat Toro สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์แบบสไตล์อิตาเลียนที่ทันสมัยและมีความสปอร์ตโดดเด่น ด้วยไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวผสมผสานกับกระจังหน้าใหม่ที่ดูดุดันขึ้นกว่าเดิม กันชนหน้าถูกออกแบบให้มีมิติชัดเจนยิ่งขึ้น เพิ่มความบึกบึนพร้อมช่องดักลมขนาดใหญ่ ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า นิ้วเพิ่มลุคพรีเมียมและมีการยกระดับความสูงจากพื้นเล็กน้อยเพื่อเพิ่มสมรรถนะในการลุยเส้นทางวิบาก ด้านท้ายรถมาพร้อมไฟเลดแบบเรียวยาวที่ให้ความรู้สึกโมเดิร์น และมีโลโก้ Fiat ขนาดใหญ่ตรงกลางที่ดูโดดเด่นมากเมื่อมองจากด้านหลัง ส่วนภายในห้องโดยสารของ Fiat Toro สองพันยี่สิบหก ก็น่าสนใจไม่แพ้กันโดยใช้โทนสีเข้มที่เน้นความเรียบหรู พร้อมการใช้วัสดุหนังและพลาสติกคุณภาพสูงตกแต่งรอบห้องโดยสาร หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ประมาณ สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายและมีระบบเชื่อมต่อ Fiat Connect รุ่นใหม่ที่สามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์ใหม่มีการปรับรูปทรงให้จับถนัดมือขึ้น เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางและมีระบบอุ่นเบาะ ส่วนเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวางขึ้นจากรุ่นก่อน และมีช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี สำหรับผู้โดยสารด้านหลังอีกด้วย ในด้านขุมพลัง Fiat Toro สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบ หนึ่งจุดสาม ลิตรที่ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แรงม้าและแรงบิดสูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก หรือ เก้า สปีด ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่เลือกระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ สอง ดับเบิลยู ดี และ สี่ ดับเบิลยู ดี ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการลุยทางทุรกันดาร ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลและเสถียรภาพในการขับขี่ โดยเฉพาะในสภาพถนนที่ไม่เรียบด้านระบบความปลอดภัย Fiat Toro สองพันยี่สิบหก ก็มาพร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัยครบครัน เช่นระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และถุงลมนิรภัยรอบคันสูงสุดถึง หก จุด ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารมั่นใจในทุกการเดินทาง จุดขายที่โดดเด่นของ Fiat Toro รุ่นใหม่นี้คือดีไซน์ที่แตกต่างจากกระบะทั่วไป มาพร้อมความสปอร์ตและความหรูหราในเวลาเดียวกัน การออกแบบที่เน้นความสะดวกสบายภายในห้องโดยสาร ซึ่งเหมาะสำหรับทั้งคนที่ใช้รถเพื่อทำงานและใช้ในชีวิตประจำวัน ฟังก์ชันไฮเทคต่างๆที่ใส่มาให้ถือว่าเกินคาดสำหรับรถในเซกเมนต์นี้ รวมถึงระบบช่วงล่างและระบบขับเคลื่อนที่ปรับให้ตอบสนองดีขึ้นกว่าเดิม สำหรับราคาคาดการณ์ของ Fiat Toro สองพันยี่สิบหก แม้จะยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการ แต่แหล่งข่าวจากบราซิลระบุว่าอาจเริ่มต้นที่ประมาณ แปดแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งล้านสองแสน บาทขึ้นอยู่กับออปชันและระบบขับเคลื่อนที่เลือก ซึ่งถ้าเปิดตัวในไทยในราคานี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากเมื่อเทียบกับฟังก์ชันและดีไซน์ที่ได้รับ สรุปโดยรวม Fiat Toro สองพันยี่สิบหก คือรถกระบะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ล้ำสมัยเทคโนโลยีครบฟีเจอร์จัดเต็มทั้งภายในและภายนอก และยังเหมาะกับผู้ใช้งานที่มองหาความแตกต่างในตลาดรถกระบะที่กำลังอิ่มตัวในปัจจุบัน ใครที่กำลังรอรถกระบะสไตล์พรีเมียม มีความอเนกประสงค์ใช้ขับในเมืองก็หล่อใช้ลุยทางไกล ก็ไม่หวั่นนี่อาจเป็นคำตอบที่น่าสนใจมากๆ และหากมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในไทยเมื่อไหร่ เราจะรีบอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบก่อนใครอย่างแน่นอน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจาก Channel Name Thailand แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ